หลังจากน้องณลินไปโรงเรียนเรียบร้อยแม่บ้านก็ได้กาแฟเนี่ยนะคะ กาแฟดำเนี่ยนะคะ เพื่อนๆจ๋ากับเนี่ยค่ะ ไข่ต้ม กาแฟดำไข่ต้มนะคะ ประมาณเนี้ยค่ะ อาหารง่ายๆ ไข่ต้มกับกล้วย ไข่ต้มแล้วก็กล้วย แล้วก็ oatmeal นะคะข้าวโอ๊ตนะคะ อร่อยค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตนะคะนะง่ายๆ อะไรมากมาย ไข่ต้ม เนี่ยค่ะ เฮ้ยเฮ็ดตาพิบพิบพิบ อาหารเช้าก็ให้กินแล้วอยากกินหยังอีกลูกเอ้ย คักหลายเนาะ ถึงเวลาแม่นั่งจิบกาแฟก่อนเด้อ วันนี้ลูกสาวคนโตแวะมาเล่นด้วยนะคะนั่นนะ สองพ่อลูก ลูกสาวคนโตกับน้องหมานะคะ น้องณลินไปโรงเรียนค่ะ ส่วนแม่บ้านนี่นะคะ ดูดฝุ่นค่ะ ดูดฝุ่นในบ้านค่ะ ดูดฝุ่นขนน้องหมาค่ะ เดี๋ยวขอทำความสะอาด ดูดฝุ่นต่อกันค่ะ นี่เลยค่ะ โอ้ยเนาะ เจ้าได้กินปลาแดกบ่ โอ้ย แม่เฮ็ดส้มตำมื้อนี้หอมบ่ปลาแดกนั่น เจ้ากินได้อยู่บ่ วันนี้อาหารง่ายๆนะคะ น้องณลินอยากกินส้มตำแม่บ้านจัดให้ นั่นน่ะณลิน พ่อบ้านอยากกินยำ ยำสลัดกุ้งเนาะค่ะเนาะ น้ำจิ้มซอสก็อยู่นี่ค่ะ หุงข้าวเรียบร้อยค่ะ นี่น้ำยำของเรา น้ำยำของเรา นี่เลยค่ะ ของแซ่บแม่บ้านอยู่นี่ค่ะ ของแซ่บแม่บ้านอยู่นี่ค่ะ อบไส้กรอกค่ะ อบไส้กรอกนะคะ วันนี้อบนะคะ ไม่ทอดนะคะ อบเอาค่ะ เอามาย่างในเตาอบเอาค่ะ นี่เลยประมาณเนี้ยค่ะ แซ่บอีหลีค่ะแซ่บอีหลีทำแบบนี้ ให้หนังกรอบๆ ดูน้ำยำแม่บ้านเตรียมน้ำยำไว้ โอ้ยหอม โรยลงไปแบบนี้นะคะ จัดอยู่จัดเต็มเขากำลังหุง ตำส้มตำก่อนนะคะ เขย่าเขย่าเขย่าปลาร้าน้ำปลาร้า ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายกันนะ ใส่เส้นมะละกอลงไป แซ่บอยู่ตรงนี้แหละค่ะ เรียบร้อยค่ะส้มตำ กวดลงจานให้ณลินกินเลย มาเลยณลินมาเลยมาเลย ขอโทษขออภัยน้องณลินมากค่ะเลยอาการก็เลยออกแบบนี้ค่ะ อาการก็เลยแบบนี้ค่ะ ก็ราดน้ำจิ้มของเขาลงไปนะคะเนี่ยยำสลัด ว่านะ รอไม่ไหวฝรั่งหน่อยก็ได้ ใส่น้ำยำเยอะๆได้อร่อยอร่อย ฝรั่งชอบค่ะประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ นี่คือยำนี่คือส้มตำง่ายๆค่ะ เรียบร้อยค่ะ ได้ค่ะลูกลูกฮันนี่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  ไส้กรอกอีสานของแม่บ้านเรียบร้อยค่ะอบเหลืองโอ้ยน่ากินเลยทีเดียว เดี๋ยวมาลงมือตำส้มตำยำสลัดกุ้งกันเลยเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยค่ะนั่นนะเผ็ด ทั้งนั้นเผ็ดนั่นนะ เสิร์ฟได้ค่ะง่ายๆเดี๋ยวแม่บ้านขอจัดแจงเสิร์ฟอาหารก่อนค่ะ เห็นไหม นั่นนะกินเผ็ดกินหมากองุ่น โอ้นะทางนั้นไม่รอเลยค่ะดูค่ะเพื่อนๆค่ะไม่รอเลยอันนี้เอฟโอ ยามี yummy ไหมเดีย
Cookie, get out of there.
อืม อืม ใส่กรอกบ่ค่อยแซ่บเหมือน
Ask a long time I never tell you because now I can get the, the, give the answer while I do the chat. Uh, with nitro, I don't know about the super glue. I don't. I've not super glue drop filled or pulled out nitro guitars. So, so that's something you have to think about. But how hard is it? Man, I don't know. I actually, uh, to me, a better question is how good do you want it to look? So the better you want it to look, the much harder it gets. Function, you just don't want to feel a dent in your neck. You can absolutely do it and, and make it work. Um, if you want it to look good, or to the point where you can see the damage, uh, you definitely want to take it
อืม
without a doubt. Um, so you know, that's one reason that happens to guys like me was I would do repair work, and
อันนี้ look at good พวกก็กินเนาะ
So no, she's not poor.
when I had finish work, I would send it off to a finished person.
Sure.
So I would take the job, but I would never do the finish work. I would just have them, you know, like, hey, I you know, here it is, do the finish. So there you go. Just like I said. And uh, oh, no one asked this, but I'm just, I don't know, maybe somebody's curious. If I, if I'm, uh, do I regret not doing finish? Absolutely not regret
ลองทางมาเลยดู
never doing finish work. So it, uh, it drives me crazy. <laughs> It's like I said, it's, uh, it's, um, Nathan is amazing at it, and, uh, and I watch now. If I need finish work, uh, consult, I have Nathan, and it works. And I've always had that in the past. If I need somebody
กินมื้อแบบแซ่บๆ ค่ะกินแบบนี้ยังแซ่บ
uh, for that, uh, okay. Um. All right. Okay. Next. Uh, next finish. Next finish. Next finish question. Next question is from John. John's a patron who sent me through the Patreon system saying, hey, will there we be having a StewMac Club
อืม
Yes. The goal is to launch it next Friday. It's not like